เรามาดูเฉลยการบ้านนะครับ ร้านเพียบพร้อมนะครับเขามีรายการที่เขาซื้อสินค้านะครับ มาทั้งหมด 5 ครั้ง ครั้งที่1นะครับซื้อมา 50 หน่วยนะครับ หน่วยละ 20 บาท ครั้งที่ 2 100 หน่วย หน่วยละ 21 บาท ครั้งที่ 3 200 หน่วยนะครับ หน่วยละ 23 บาท ครั้งที่ 4 ซื้อมา 150 หน่วย หน่วยละ 30 บาท และครั้งที่5นะครับซื้อมา 300 หน่วย หน่วยละ 25 บาทนะครับ โดยโจทย์ก็บอกว่าตอนสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ คือวันที่ 31 มกราคม ปี 42 ตรวจนับนะครับ แล้วก็มีสินค้าคงเหลืออยู่ 400 หน่วย 400 หน่วยตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าคงเหลือสิ้นวันสิ้นงวดหรือปลายงวดนะครับ แล้วก็บอกว่านะครับวันที่1นะครับวันที่ 1 มกราคมมีสินค้าคงเหลือต้นงวด 200 หน่วย หน่วยละ 15 บาทนะครับ ให้เราคำนวณหามูลค่าของสินค้าคงเหลือนะครับ และต้นทุนที่ขาย ในกรณีที่บริษัทใช้วิธี Periodic Inventory System นะครับ โดยใช้วิธีการตรวจนับและตีราคาตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนนะครับ กับวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ หรือ Weighted Average สิ่งแรกที่นักศึกษาควรจะทำนะครับ ก็คือคำนวณหาสินค้ามีไว้เพื่อขายนะครับ โดยนำสินค้าคงเหลือณวันต้นงวดมาใส่นะครับ ซึ่งโจทย์บอกเรามาอยู่แล้วนะครับ คือ 200 หน่วย หน่วยละ 15 บาทนะครับ แล้วนำจำนวนกับราคาต่อหน่วยคูณกันนะครับ ก็จะเป็นมูลค่าสินค้าคงเหลือนะครับ คือ 3,000 บาทของวันต้นปีนะครับ ของวันต้นงวด แล้วก็นำซื้อแต่ละครั้งนะครับ มารวม ซึ่งซื้อแต่ละครั้งเนี่ยก็มีทั้งหมด 5 ครั้งนะครับนำตรงนี้นำไปคำนวณนะครับ สินค้ามีไว้เพื่อขายนะครับนำมาลงคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับ พอเราคำนวณแล้วเราก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีสินค้ามีไว้เพื่อขายเนี่ย 1,000 หน่วยนะครับ มีมูลค่า 22,700 บาทนะครับ เราต้องทำตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นรายการแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตรวจนับและตีราคาตามที่โจทย์สั่งก็คือวิธี FIFO กับวิธี Weighted Average ตรงนี้นะครับ อันที่2นะครับ หลังจากเราคำนวณสินค้ามีไว้เพื่อขายแล้วนะครับ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกสินค้าปลายงวดมาให้เรา ฉะนั้นถ้าเกิดเราคำนวณหาสินค้าคงเหลือนะครับ เราสามารถคำนวณได้เลยนะครับ แต่ต้นทุนขายเนี่ยในการตรวจนับและตีราคาเนี่ยเราจะต้องหาจำนวนสินค้าที่ขายออกไปนะครับ ซึ่งจำนวนสินค้าที่ขายออกไปเนี่ยเราสามารถนำสินค้าไม่มีไว้เพื่อขายลบกับสินค้าปลายงวดก็ได้นะครับ สินค้ามีเพื่อขายนะครับก็คือ 1,000 หน่วย นะครับก็คือมาจากตรงนี้ ส่วนสินค้าคงเหลือสิ้นงวดนะครับหรือปลายงวดโจทย์บอกมานะครับมีทั้งหมด400หน่วย นำ2ตัวนี้ลบกันนะครับเราจะได้สินค้าที่ขายซึ่งนำไปใช้คิดต้นทุนขายนะครับคือ600หน่วย นะตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2ที่เราต้องหานะครับสิ่งที่เราต้องหาให้เจอก็คือ สินค้าคงเหลือในวันสิ้นงวดซึ่งข้อนี้โจทย์บอกมานะครับและอันที่2ก็คือหาว่าสินค้าที่ขายออกไปเป็นกี่หน่วยนะครับเราจึงค่อยทำการตรวจนับและตีราคาตามวิธี ที่โจทย์สั่งก็คือวิธีที่เข้าก่อนออกก่อนกับวิธี ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับเรามาดูวิธีเข้าก่อนออกก่อนนะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดก็คือโจทย์บอกมาเลยนะครับ400หน่วย จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักการของวิธีเข้าก่อนออกก่อนก็คือของที่เข้ามาก่อนจะถูกขายออกไปก่อน ของที่เหลือจึงเป็นสินค้าใหม่ๆนะครับฉะนั้นการตรวจนับและตีราคาสินค้าคงเหลือเนี่ยนะครับ เราขึ้นไปที่สินค้ามีเพื่อขายนะครับเราจะต้องตีจากล่างขึ้นข้างบนนะครับ สำหรับการหา สินค้าคงเหลือนะครับตรง วิธีไฟโฟเนี่ย400หน่วย เราต้องตีจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ดังนั้น400หน่วยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย ครั้งการซื้อครั้งที่5 300หน่วย นะครับหน่วยละ25บาทเป็นเงิน 7,500 บาท และการซื้อครั้งที่4แต่ครั้งที่4เนี่ยนะครับประกอบเพียงแค่100หน่วยเท่านั้น นะครับเพราะว่าเราเอา2ตัวนี้รวมกันต้องเท่ากับ400นะครับคือตัวนี้เราต้องการแค่ตัวนี้ให้มันเท่ากัน นะครับฉะนั้นครั้งที่4เนี่ยจะใช้แค่100หน่วยหน่วยละ30บาทนะครับ100หน่วยหน่วย30ก็คือเป็นเงิน 3,000 บาท ฉะนั้นเราได้แล้วนะครับเราก็มาเขียนอเป็นนะครับรายงานว่า400หน่วยเนี่ยสินค้าของเรา400หน่วยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วยการซื้อ นะครับครั้งที่5 300หน่วย นะครับ หน่วยละ25บาท ก็เป็นเงิน 7,500 บาท และประกอบไปด้วยครั้งที่4นะครับแค่100หน่วยเท่านั้น นะครับหน่วยละ30บาทเป็นเงิน 3,000 บาทนะครับ เราก็รวมครับได้400หน่วยเป็น มูลค่าของสินค้าเหลือในวันสิ้นงวดเท่ากับ 10,000 กับ500 บาท ต่อจากนั้นเราก็ไปหาต้นทุนขายครับ ต้นทุนขายเราสามารถนำสินค้ามีเพื่อขายนะครับ ซึ่งเราคำนวณแล้วในขั้นตอนที่ 1 ก็คือ 22,700 บาท หักด้วยมูลค่าของสินค้าคงเหลือในวันสิ้นงวดนะครับ ก็คือ 10,000 กับ 500 มาจากตรงนี้นะครับ 2 ตัวนี้เราหักกันก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ขายนะครับ 12,200 บาท ซึ่งต้นทุนสินค้าที่ขายเนี่ยก็คือ 600 หน่วยนั่นเองนะครับเท่ากับ 12,200 บาท ถัดมานะครับเรามาดูคำสั่งที่ 2 คือให้ทำวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ หรือ weight ภาษาอังกฤษก็คือ weighted average นะครับ วิธีนี้นะครับถ้าใช้สำหรับวิธี periodic เท่านั้นนะครับ นะครับ periodic inventory system นะครับ โดยเราจะใช้สูตรนะครับ สินค้ามีเพื่อขายหารด้วยจำนวนสินค้ามีไว้เพื่อขายนะครับ เราขึ้นไปดูนิดนึงว่าสินค้ามีเพื่อขายเนี่ยจำนวนเงินบาทเป็นเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนของสินค้ามีไว้เพื่อขายเนี่ย ถ้าคิดเป็นจำนวนบาทจำนวนหน่วยแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับคือสินค้ามีไว้เพื่อขายนะครับที่เป็นจำนวนบาท ส่วนตัวนี้เป็นสินค้ามีไว้เพื่อขายที่เป็นจำนวนหน่วยนะครับนำสินค้ามีเพื่อขายจำนวนบาทหารด้วยสินค้ามีเพื่อขายเป็นจำนวนหน่วยเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ราคาทุนถัวเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับ เราก็นำนะครับ 22,700 บาท หารด้วย 1,000 ต้นทุนก็จะเป็น 22 บาท 70 สตางค์นะครับ ต่อหน่วยนะครับ ฉะนั้นสินค้าคงเหลือในวันสิ้นงวดของเราคือ 400 หน่วยนะครับ ก็หน่วยละ 22 บาท 70 สตางค์นะครับ ก็จะเป็นเงิน 9,000 กับ 80 บาท สำหรับต้นทุนขายซึ่งเราขายไป 600 หน่วย ก็จะหน่วยละ 22 บาท 70 สตางค์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเงิน 13,620 บาทนะครับ หรือเราจะคิดอีกวิธีหนึ่งสำหรับต้นทุนขายก็คือนำมูลค่าสินค้ามีเพื่อขายนะครับ 22,700 ลบด้วยตัวสินค้าณวันสิ้นงวดคือ 9,000 กับ 80 บาทนะครับ คำตอบจะออกมาเหมือนกันนะครับ หักด้วยตัวนี้นะครับ